สนุกไหม เป็นไงสนุกไหมคะบอก สนุกไหมคะ อ่าเดินเดิน บ๊ายบายอ่า มา นี่นี่ คุณพ่อคุณพ่อกำลังถ่ายเราอยู่นะ ร้องเพลงกันร้องเพลงให้คุณพ่อฟังดีกว่าหรือไหมร้องเพลงให้คุณพ่อฟังดีกว่านะโอเคไหมใครเสียงดังกว่ากันคนนั้นชนะ โอเค หากเราต้องจากกัน จากกันด้วย
เหตุใด
เก็บความคิดที่คล้ายกัน เก็บความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากวันไหนเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดฉันจะรีบไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอหมดความกังวลใจ
โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหา จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ
ระวังนะ